เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับประชาชนว่า เรานี่แหละคือปังทรงชีวิต ผู้ที่มาหาเราจะไม่หิว และผู้ที่เชื่อในเราจะไม่กระหายอีกเลย แต่เราบอกได้แต่เราได้บอกกับท่านทั้งหลายแล้วว่า พวกท่านได้เห็นเราแล้ว แต่ก็ไม่ได้เชื่อ ทุกสิ่งที่พระบิดาทรงมอบหมายให้แก่เรา จะมาหาเรา ผู้ที่มาหาเราเราจะไม่ขับไล่ไปเลยเพราะเราจะเพราะเราลงมาจากสวรรค์ ไม่ใช่เพื่อทำตามใจเรา แต่ทำตามพระประสงค์ของผู้ที่ทรงส่งเรามา พระประสงค์ของผู้ที่ทรงส่งเรามาก็คือทุกสิ่งที่พระองค์ประทานให้เรา เราจะไม่ทำให้เสียไปเลย แต่จะให้เขาได้กลับคืนชีพใหม่ในวันสุดท้าย เพราะนี่แหละคือพระประสงค์ของพระบิดาของเรา คือให้ทุกคนที่เห็นพระบุตรแล้วเชื่อในพระบุตรได้มีชีวิตนิรันดร และเราเองก็จะให้เขากลับคืนชีพในวันสุดท้าย หลังจากที่ได้รับพลัง จากการกลับคืนชีพของพระคริสต์เจ้าแล้ว บรรดาสาวกนั้นไม่สามารถที่จะอยู่นิ่งได้ เพราะรู้เลยว่าพวกเขามีข่าวดีเต็มอก คนไหนก็ตามที่มีข่าวดีจะไม่อยู่นิ่ง จะรู้สึกว่าข่าวดีนั้นยิ่งแผ่กระจายไป ยิ่งมีคนรู้มากข่าวดีก็มีแต่เพิ่มขึ้น ในเวลาเดียวกันพวกเขาก็ถือเป็นหน้าที่ว่า ในเมื่อพระเจ้าโปรดให้เขาได้รับข่าวดีแบบนี้เขาจะเก็บไว้คนเดียวไม่ได้ มีคนอื่นที่ต้องการด้วยเช่นกัน และนี่คือที่มาของแรงจูงใจของการแพร่ธรรม การแพร่ธรรมก็คือคนคนหนึ่ง ซึ่งมารู้ว่าตัวเองได้รับสิ่งที่ดีงามจากพระเจ้าพระเจ้าทรงรักพระเจ้าทรงเมตตาเขาเป็นพิเศษ เขาจึงรู้สึกว่าจะเก็บสิ่งนี้ไว้สำหรับตัวเองยังไม่พอต้องแบ่งปันให้แก่คนอื่น คนที่มีพระเจ้าอยู่ในใจเขาจะไม่สามารถอยู่นิ่งได้เพราะพระเจ้าของเราก็คือพระเจ้าผู้ที่ส่งเราไป แต่ละครั้งที่เรามาพบกับพระองค์แล้วพระองค์จะไม่ดึงเราเอาไว้ แล้วก็มีความสนิทสนมมีความสุขกับเรา แต่พระองค์จะรีบส่งเราไปเลยเพราะว่าพลังของความรักนั้นไม่เคยอยู่นิ่ง ตัวคนเดียว เงื่อนไขของการที่จะสามารถประกาศข่าวดีของพระเจ้านั้นก็คือยอมให้พระเจ้ามาเป็นใหญ่ในตัว เวลาที่เรารับพระกายของพระเยซูเจ้านั้นเราไม่ได้รับพระกายของพระองค์และเปลี่ยน อาหารทิพย์นั้นให้เป็นตัวเรา เพราะกระบวนการนั้นตรงกันข้าม เรารับพระองค์แล้วเราถูกเปลี่ยนจาก ที่เราเคยเป็นให้เป็นพระองค์มากขึ้น และเมื่อเรา เป็นพระองค์มากขึ้นแล้วเราก็สามารถที่จะประกาศพระองค์ได้อย่างมากแล้วก็อย่างถูกต้องอย่างโปร่งใส นี่ก็คือเงื่อนไขที่สาม คนที่ต้องการจะแพร่ธรรมนั้นจะต้องมีพระเจ้าเต็มเปี่ยมอยู่ในตัวเอง แล้วสามารถประกาศพระเจ้าได้อย่างเต็มที่ เพื่อจะสามารถที่จะมีพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมก็ต้องสนิทสนมกับพระองค์ พระองค์ทรงมาเพื่อเป็นอาหารเพื่อจะได้ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับเรา หลังจากที่เรามีเงื่อนไขสามัญนี้แล้วเราไปที่ไหนไม่ต้องพูด ในบทอ่านที่หนึ่งก็บอกไว้อย่างชัดเจนว่าศิษย์ของพระเยซูเจ้าไปที่ไหน ผีโสโครกก็จะหนีไป ความชั่วต่างๆก็หนีไป และนี่คือการประกาศที่มีประสิทธิภาพที่สุดให้เราถามตัวเราแต่ละครั้งว่า เวลาที่เราไปพบกับใครเวลาที่เราไปที่ไหนเวลาเราไปในที่ทำงานนั้นเราเคยนำพระเจ้าไปและทำให้เกิดมีบรรยากาศที่หอมกรุ่นของการประทับอยู่ของพระเจ้าหรือเปล่า เราเคยทำให้คนที่รู้สึกว่าไม่ถูกต้องไม่ดีนั้นต้องตะกิดตะขวงใจและมาคิดว่าอืมฉันไม่ถูก เพราะพฤติกรรมของเขานั้นมันคนละอย่าง มันน่าจะดีอย่างที่เขาเป็นและนี่คือการแพร่ธรรมที่มันเกิดผลโดยเราไม่ต้องทำอะไรมากขอให้เราไปโดยมีพระเจ้าอยู่ในตัวเราอย่างเต็มเปี่ยมแล้วนั้นพลังของพระเจ้าก็จะแผ่ออกไปให้แก่คนที่อยู่รอบข้างคนที่มาพูดคุยคนที่มาสัมผัสกับเรา ให้เราวอนขอพระเจ้าได้อาศัยฤทธิ์อำนาจของพระวาจาในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้หลังจากที่รับพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมในศีลศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์แล้วเราจะได้ประกาศพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงประสงค์จากเราแต่ละคน